คุณโทมิโอกะ กำลังหาฉันอยู่เหรอคะ
โทมิโอกะ ชิโนบุโกรธอีกแล้วสินะ มาถามฉันว่าจะทำยังไงน่ะเหรอ ไม่รู้ แค่ไปขอโทษดีๆ ก็คงได้มั้ง คือว่า โคโจ ดวงตาเธอโตมากเลย สวยจังเลยนะ
อ๋อ นี่น่ะเหรอคะ มีคนให้คอนแทคเลนส์ฉันมาน่ะ
เอ๋
มีอะไรน่าตกใจเหรอคะ เรื่องแต่งหน้าของผู้หญิงเนี่ย ถือเป็นเรื่องปกติธรรมดาไปแล้วนะคะ
โคโจ ที่โอบรัดเธอไว้แบบนั้น คงรู้สึกไม่ดีมากเลยสินะ ขอโทษนะ
โธ่ไม่ต้องพูดแล้วล่ะค่ะ ถ้าคุณพาฉันไปซื้อของสักหน่อยแล้วก็ ฉันอาจจะหายโกรธก็ได้นะคะ
ถ้างั้นขอปฏิเสธ ข้าโทมิโอกะกิยูผู้นี้รู้อยู่แล้วว่าต้องทำยังไง กับผู้หญิงที่ชอบก็แค่ พูดคำว่าโนกับผู้หญิงยังไงล่ะ
สมกับเป็นคนหล่อเท่สำหรับคนอื่นยังทำไม่ได้เลย แต่เขากลับทำได้ง่ายๆอย่างนั้นเหรอ
ลิงก์ต้นฉบับจะอยู่ใต้คลิปนะครับ ให้เสียงภาษาไทยโดยตาต้าเอง